Kodomo.
จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของความรุนแรงหรือเสพติดทีวีเสพติดอะไรที่ดุร้ายเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องไม่ให้เขา เจอกับดราม่าหรืออะไรที่โหดร้ายอันนี้วิธีการก็คือว่าเราต้องอยู่ใกล้ชิดลูกพยายามเลือก สื่อต่างๆที่จะให้ลูกดูเรื่องนิทานที่อ่อนโยนเรื่องของการช่วยเหลือคนอย่างตามอนุบาลที่ต่างประเทศเนี่ยเขาให้ดูประวัติของแม่ชีเทเรซาที่ช่วยเหลือผู้คนทำให้เด็กเนี่ยจิตใจอ่อนโยนและชอบที่จะช่วยเหลือผู้คนแต่ถ้าบังเอิญเด็ก ไปเจอถูกหนังโดยที่เราห้ามไม่ทันน่ะ ไปเจอดราม่าที่เขารุนแรงเนี่ยเด็กเขาแยกแยะไม่ได้หรอกว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีตอนนั้นน่ะเราต้องชี้ให้ลูกเลยแบบนี้ไม่ดีเลยเราต้องไม่ดูนะทำร้ายคนอื่นแล้วมันเจ็บเห็นไหมเนี่ยก็รีบกันและอธิบายเหตุผล แต่ถ้าหากว่าบังเอิญเหมือนกันที่ลูกเราเนี่ย ใช้ความรุนแรงไปเลยเช่น เอาไม้ทุบหัวน้องหรือตีหัวพี่ การกระทำที่รุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องรวบมือเขาและให้เขาหยุดทันทีแล้วบอกเขาว่าการตีหรือการใช้ความรุนแรงเนี่ย ห้ามในบ้านเราหนูเห็นไหมว่าพี่เนี่ยเขาเจ็บเขาร้องไห้นะหนูลองเอายื่นมือหนูมาสิให้เราก็เอาไม้เนี่ยตีมือเขาแล้วบอกว่าแม่ตีเบาๆหนูยังเจ็บแค่นี้ แล้วพี่เขาโดนมากกว่านี้หนูต้องขอโทษพี่แล้วแม่ไม่อยากให้แบบนี้เนี่ยไม่ให้เกิดขึ้นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ถ้าหากว่าเขาทำอีกเราต้องมีบทลงโทษต้องบอกว่าถ้าหนูทำครั้งต่อไปหนูจะโดนอะไรบ้าง ทั้งบอก ทั้งอธิบายทั้ง ทำโทษถ้าหากว่าเด็กฝืนคำสั่ง
Kodomo.